เลยไม่เห็นเลย
นี่เด้ สวยไหมคะสวัสดีค่ะ
อุ้ยปาก
เห็นไหม
แดงมากๆเลย
โอ้ย ทำไมกลิ่นหอมนั่นร้าน
โอ้ ยอุ้ยเหม็นเหม็น
โอ้ยร้านมันเอิญยามามามา มาคำมาคำบิ๊กบามาจ้า
เหม็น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 
ฮัลโหล มางานไทยนะคะเด้อ อยู่สายลาบานี่
สวยจังเลย
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นจังโมงอ่ะนะคุณยาย
5 โมง
งาน มาซาแต่ว่าก็งานปิด6 ทุ่มเด้อจ้าเด้อ
เออ เรามา5 โมง5 โมงครึ่งงานปิด5:45
เออ
ก็ถูกโจ๊ก So 7
Wir sind da. Ne?
Und hat bloß eine dreiviertel Stunde gedauert.
Ja, in Ordnung. Halbe Stunde hier. <laughs> Da
ไม่ทันจ้า
เออ คนสวยมาแล้วจ้าเด้อ
มาถึงงาน5 โมงครึ่ง
อย่า
เขาปิด5:45เหนื่อยนะพี่นะ